สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะคือเก่าพี่น้อง วันนี้มาขุดสระครับ สระกักเก็บน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตร เพิ่งเริ่มครับผม เพิ่งเริ่มได้ประมาณสัก 5-6 จกนี่แหละ แล้วในนี่ครับบ่ใหญ่ครับ 20 คูณ 20 ว่าง่ายๆ กะหนึ่งงานพี่น้อง หรือ 100 ตารางวา 20 คูณ 20 เมตร เป็นสระรูปมณฑล ท่อกันทั้งสี่ด้าน ความลึกอะบ่ลึกพี่น้อง 2 เมตร เอาแค่นี้พอ ลึกก็พอใช้ได้ครับ พอประมาณ เพื่อความงาม เจ้าเศรษฐีคือเก่าพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วก็ม้างโพนไปแล้ว นี่ขุดสระน้อยครับ อันนี้แค่เบิมล่างนะพี่น้อง เป็นสระสองชั้นครับ นี่มันตกลงหม่องลึก อันผู้สิทธิ์คือเก่า เอาจ่อๆ ไปเลย ความสูงขอบสระประมาณ 30 ถึง 50 เซนโดยประมาณ บ่ใหญ่บ่สูงพี่น้อง เพิ่นเอาไว้แต่ปลูกต้นไม้ครับ ซุมื้อนี้เพิ่นบ่เฮ็ดขอบสระใหญ่แล้วพี่น้อง สระใหญ่หลายกะสูงซื่อๆ ครับ นี่ก็ประมาณเมตร 20 ชั้นแรก แล้วก็เอาลงอีกเลยพี่น้อง เป็นชั้นที่สองบัดนี้ นี่อยู่ตามบุ้งกี๋ ยังเป็นเหนียวๆ อยู่เด้นี่ ขนาดมกราแล้ว บิดมาจก ด้านล่างครับพี่น้องมัน โอ้ดินไหม ได้เลยเนาะ เราจะมีหลักปักไปอยู่ครับนี่ครับ เอาแนวมัน นี่ก็สิย่างเอาห้อย ย่ำ ทักษะไปทักษะมันพี่น้องการขุดสระ แต่ที่ความถนัดของโซเฟอร์ ว่าแต่เฮ็ดออกมาแล้ว ตามแบบที่ เจ้าของต้องการ พี่น้อง เข้ามุมที่สองมุมนี้เขาเรียกมุมแรก จะเปิดเป็นมุมที่สองพี่น้อง ความสูงก็ประมาณนี้ครับ นี่คือเอกลักษณ์เด้อพี่น้องเสียงปั๊ม เอกลักษณ์ของโกเบครับ เอกลักษณ์ของเจ้าโกเบ อ้ออ้ออ้อเสียง วันนี้เขาบ่มีปีกขาดครับ สินวด ขาดยากแน่นอนแต่ก็บ่เป็นหยังครับเฮ็ดได้ครับ เริ่มเป็นมุมแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นมุมแล้ว นี่มุมแรก ทักษะใครทักษะมัน ลองแฮงแต่ว่า พูดตัวใดซื้อครับ จิ้มทำมุมสามเหลี่ยม คลิปนี้ก็จะมุมแรกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตมุมต่อไป FC เบิ่งกันครับ การขุดสระ ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำไปด้วยครับ ฝากช่องน้อยๆไว้นะ เป็นอ้อมอกอ้อมใจ FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ